Working Holiday Visa สู่ PR Pathway สายอาชีพ Vegetable Grower อาชีพ Vegetable Grower ในออสเตรเลียเป็นอาชีพที่อยู่ใน Skill Shortage List นะคะ น้องที่ถือ Working Holiday Visa ก็ได้ไปทำงานเก็บชั่วโมงใน Market Garden หรือที่เรียกว่าสวนปลูกผักเพื่อเพาะพันธุ์ผัก น้องไม่ได้เรียนจบสายเกษตรมา แต่ว่าน้องได้ทำงานมีประสบการณ์ทำงานเกิน 1 ปีในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนที่เก็บ Working Holiday Visa แล้ว นายจ้างพร้อมที่จะยื่น Training Visa เพื่อให้น้องสามารถที่จะเก็บประสบการณ์งานเพิ่มเติม แล้วก็นำประสบการณ์ทำงานไปใช้ในสายอาชีพ Vegetable Grower ได้ โดยที่ Subclass 407 Training Visa สามารถขอได้สูงสุด 2 ปี แล้วถือ Training Visa ก็สามารถที่จะเก็บประสบการณ์ทำงานของ Vegetable Grower ให้ได้ครบ 3 ปีนะคะ พอเก็บประสบการณ์ทำงานของอาชีพ Vegetable Grower ได้ 3 ปีแล้ว น้องก็สามารถที่จะทำ Skill Assessment เพื่อเตรียมที่จะยื่น EOI แล้วก็ ROI ของ General Skill Visa ที่เป็น Visa Subclass 190491 เขตที่น้องทำงานอยู่ในเขต Regional อยู่แล้ว โอกาสค่อนข้างสูงในการที่ได้ของ Skill 491 Visa น้องหลายคนที่เป็น Working Holiday Visa ต้นหนึ่งของ PR Pathway ในออสเตรเลียได้ค่ะ